ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของพระเวสสันดรแต่ว่าวันนี้ก็คงจะนำเรื่องที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทรรํำคาญมาคุยกับบรรดาท่ทนพุทธบริษัทต,ต่อแต่ญาติโยมํำคาญคงจะถามว่าก็รู้ว่าํำคาญแล้วมาพูดทำไม อาตอมาก็ต้องขอตอบว่าพูดตามแบบฉบับคนงคนแก่ช่างบทนก็คนแก่ขี้บ่นนี่ก็บน่นตอนนี้บ่นตามพระพุทธเจ้าท่านบน่นแต่พระพุทธเจ้าต้องอ้างผลว่าเป็นคําสอนของทัดท่านธนัญชัยเศรษฐีสอนนางวิสาขางเป็นลูกสาวกําลังจะแต่งงาน <c oughs> ที่องค์สมเด็จพระวิธรมานเอาทรงมารต่ก็เพรว่าเห็นว่าท่านโพดดีมีประโยชน์จึงเอามากล่าวไว้ในพระธรรมบทอันนี้ธรรมาก็เห็นว่าดีวันไหนไหนพระเวสสันดยก็สั่งพนางมัสีว่าทรัพย์นี้จงแบ่งไว้เป็นสามเป็นสี่ส่วนคือใช้นี้ใช้นี้เก่าเป็นเจ้านี่ใหม่ แล้วก็ฝังไว้ทิ้งเหวตอนนี้ก็เอาขอเห็นว่าถ้าปฏิบัติได้อย่างนั้นทุกคนมีความสุขและความสุขนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวภายในบ้านแต่เรื่องที่มีความสำคัญที่อยู่ในกลุ่มคนส่วนมากที่ยังมีความสุขอีกก็มีอีกสิบข้อคือหนึ่งไฟในไม่นำออกสองไฟนอกไม่นำเข้า สามคนให้แก่ผู้ที่ให้สี่ไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้หวนันมวันก่อนมาจบลงตรงนี้และก็ข้อที่ห้าท่านบอกว่าคนรให้แก่ผู้ที่ให้และก็ไม่ให้ก็ที่หกนั่งให้เป็นสุขเจ็ดบริโภคให้เป็นสุขแปดนอนให้เป็นสุข จงบำเรอไฟและก็สิบคนนอบน้อมกเิวดาภายในนี่เป็นอนุว่าวันนี้ขอต่อข้อที่ห้าข้อที่ห้าท่าบอกว่าคนให้แก่ผู้ที่ให้และก็ไม่ให้นี่ฟังกันไปแล้วจะไปขัดกันก็สอ,องสองข้อข้างต้น ข้อสามนั่นบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ขอ้อที่สี่นั่นบอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้มาขอ้อที่ห้านี่ท่านบอกว่าควรให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ฟังดูแล้วคําสอยของถ้ามันขัดขัดกันชุกกลนี่เวลาที่ท่างขัดมาแล้วแล้วต้องขัดต่อ ถ้าบาังเอิญอ้แว่นตาของเราเนี่มันใสไม่พอพราะฝุ่น,นลราออกมาบางังก็ต้องเช็ดต้นถูให้มันสะอาดข้อนี้ฉันใดคำสอนของท่านธนันชัยจะเสียถีก็ไม่กันข้อที่สามนี่บอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ย้อนนิดหนึ่งนะทั้งนี้ก็หมายความว่าคนดีเขาก็ยืมของเราไปเขากลับมาให้ตามเดิมเป็นปกติ เวลาที่เขามายืมใหม่ให้ได้ก็ได้สินบอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้หมายกว่าคนที่ยืมของยืมเงินลราไปและเขาไม่ใช้ให้ตามปกติอันนี้จงอย่าให้เดีขาดต่อไปมันจะอดตายก็ช่างมันเพราะคนมันชอบทำลายตัวเองอาจมาก็เห็นด้วยนะอันนี้เห็นด้วยเริ่มมาข้อที่5้าาบอก คนให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ก็เกิดขัดกันติก็สามบอกคนให้แก่ผู้ที่ให้ข้อสี่บอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ก็ห้าเขาให้หรือไม่ให้ก็ตามก็ให้เถอะแต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่หมายถึงการยืมของแล้วข้อที่ห้านี่หมายถึงว่าคนดีเขาอดเขาอยากที่เขามีความทุกข์ เขาไม่มีเสื้อไม่มีผ้าจะนุ่งจะห่มเราก็ให้ไปเป็นทานเขาไม่มีข้าวจะกินไม่มีเงินจะใช้เราก็ให้ไปเป็นทานนี่เราให้เพื่อหวังในด้านของกุศลพอพูดถึงกุศลก็บอกว่าเอาแล้วพอสละวัดยุ่งอีกแล้วคำว่ากุศลน,นี่หมายเท่าคนฉลาด คนที่ให้ต้องให้ด้วยความฉลาดต้องดูว่าคนที่รับนะ่ะควรให้หรือไม่ควรให้แต่ว่าถ้าเขามาขอทานในฐานะที่ต้องจะรักขโมยของมาดูลีลาคนประเภทนี้เราไม่ให้ก็ได้ให้ก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าคนที่อดตายจริงๆแข็งขายขาขาดมือดีเท่าดีแต่หิวกับตาย นุ่งผ้าขาดกระร,ร,ร,รุงกระรุงกระุงกระลิงพิจารณาแล้วว่าเป็นความจริงอันนี้ควรให้ให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เพื่อการสงเคราะห์เพราะอะไรเพราะการให้เข้าไปเขามีความสุขนิดหนึ่งตามที่เราให้แต่น้ําใจเขาจะเต็มไปด้วยความขอบคุณที่เราก็ไม่ควรจะทวงหนี้คืนจเจขอเาวันหน้าแต่เขาไม่ไหวเราช่างเขา เราถือว่าทำกำลังใจของเราเป็นสังขาวัตถุสังขะวัตถุนี่เป็นเจริยาที่ปลูกฝังความดีของจิตสร้างมิตรให้เกิดขึ้นคนเรามีเพื่อนมากก็มีความสุขมากมีเพื่อนน้อยก็มีความสุขน้อยมีคนรักมากมีความสุขมากมีคนรักน้อยมีความสุขน้อยการให้เพื่อหวังการสงเคราะห์มากเท่าไรมีสาความสุขมากเท่านั้น และการให้ก็ไม่มีการกดเกณฑ์ว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้เราจะให้เท่าไรก็ได้เป็นไป,นป,นปนตามอธัธยาศัยของเรามาข้อดีหกท่านบอกจงนั่งให้เป็นสุขระวังให้ดีนะนั่งให้เป็นสุขอย่าไปถึงมันนั่งเฉยๆเรียกมไม่ดีนอนสบ,บายๆเสร็จ นั่งให้เป็นสุขท่านหมายความเวลาจะนั่งนี่นะเวลาที่เราจะนั่งนี่ท่านบอกอยา่านั่งให้ไกลเกินไปจะให้่าให้ไกลเกินไปสําหรับคนที่เราจะต้องปฏิบัติท่านหมายถึงว่าบิดามารดาของสามีหรือบิดามารดาของปัญยาหรือว่าสามีก็ตามหรือว่าผู้บังคับกาบัญชาก็ตาม ถ้าเวลาที่ท่านทำงานอยู่ท่านไม่ว่างเราต้องอยู่ปฏิบัติ <c oughs> อย่านั่งให้ไกลเกินไปจนทั้งเรียกต้องใช้เสียงดังรายการที่สองอย่านั่งตรงหน้าเวลาไปหาคนอย่านั่งตรงหน้าเราอยู่ที่บ้านปฏิบัติผู้ใหญ่ก็อย่านั่งตรงหน้ามันจะบังหน้าท่านเวลาแขกเขาจะมาแล้วก็อย่านั่งข้างหลังที่ท่านมองไม่เห็น นั่งเฉียงเฉียงไปพอที่ท่านมองเห็นนักตรนัดแล้วเดินถ้ท่านมองไปข้างหน้าก็สามารถจะเห็นเราไม่บังหน้าท่านไม่นั่งข้างเกินไปไม่นั่งหลังเกินไปเฉียงเฉียงไปนถนัดแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปวันเดี๋ยวเขาพูดอะไรกับแขกเที่ยคนบุญม,มาต้องการไม่ให้เราได้ยินมันจะเสียมันยาินั่งไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไป เวลาที่ท่านจะเรียกใช้เรียกเบาๆหรือพยักหน้าก็พอรู้เนี่ยอง์สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่านั่งแบบนี้มันมีความสุขข้อที่เจ็ดท่นบอกจงบริโภคให้เป็นสุขบริโภคให้เป็นสุขเนี่ยไม่ใช่มีเท่าไรกินก่อนให้มันอิม่มคนก่อหลังมีจะก,กินมีกินแล้วไม่มีกินช่างมันไม่ใช่อย่างนั้น หมายความว่าถ้าเราเป็นสภัยแลวเป็นคนจัดเรื่องอาหารให้คนในบ้านเนี่ยเขากินกันเสียก่อนอิ่มน้ำสาราดีแล้วมันเหลือข้างหลังเท่าไรเรากินเท่านั้น,นถ้าพูดท่านพูดท่ารูปสภัยนะแต่มาว่าเข,ขา็ขอพูดว่าพูดกับทุกคนปฏิบัติตนเหมือนกันดูเฉลี่ยกันถา้าเราอยู่ร่วมกันเป็นมิตรกินร่วมกันแล้วก็ต้องดู ไอ้ที่ข้างหน้าของเราเนี่ยมันมีมากที่ของเพื่อนมีมากและมีน้อยถ้ามีน้อยคนจะขยับประคองทุกอย่างนั่งกินวงเดียวกันให้ทุกคนเอื้อมถึงเหมือนกันหมดไม่ใช่มากีดมากันในเรื่องกันกินกันนี่สําหรับเรื่องนี้ท่านบอกว่าให้วิดาบรรดาพ่อผัวแม่ผัวและผัวกินซะก่อน กินแล้วเขากินอิ่มําำสาราญหรือเท่าไรเรากินเท่าน,นอย่างนี้ที่ว่ากินเป็นสุขไม่มีใครระยะหาเรากันกินนัตะกะาตะกรามได้อันนี้ต้องระมัดระวังไม่ลูกสะพ้ายลบากแล้วก็ต่อมาข้อที่แปดท่านบอกจงนอนให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขไม่ได้หมายความนอนหามรุ่มหมค่ำนะไม่ใช่อย่างนั้น ม่เดี๋ยวจะเกิดว่านอนหามรูงของคํานอนให้มันสบายสบายจิตใจเป็นสุขไม่ใช่อย่างนั้นการจะนอนท่านบอกว่าจะนี้กิจอันใดบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติสําหรับพ่อผัวแม่ผัวและก็สามีของเราน้าใช้น้าฉันบุรีกาแฟเรื่องอะไรที่สามีจะต้องใช้ก่อนก็ทัตปฏิบัติก่อนนอนก่อนหลับ <c oughs> มีอะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เสร็จน้ำใช้น้ำล้างหน้าน้ำมาแปลงสีฟันอะไรยาสีฟันให้ตื่นขึ้นมาสาม,มีจะใช้อะไรบิดาสามบิดามันดาสามีมจะใช้อะไรเวลาตื่นเตรียมไม่พร้อมเสร็จวางไวในที่จำกัดที่ท่านเคยใช้ท่านตื่นมาเมื่อไรท่านหยิบใช้ได้ทันที เล้เวตื่นมาอะไรเขเคยเรียกเราให้เราหยิบเราก็หยิบทันทีแล้วไม่ต้องไปหาใหม่อย่าหนี้แตงเกลนอนมาทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อนั้นเวลานอนเขาไม่ต้องห่วงจะหลับยังไงก็ได้มันก็หลับอย่างมีความสุขไม่เย็นอนพอหลับพอตื่นเขาตื่นขึ้นมาเ็ปลุกประทะไอ้นั่นอยู่ที่ไหนอันนี้อยู่ที่ไหนนี่มันไม่มีความสุขนะ นี่น่าจะไปปฏิบัติกันไม่ใช่แต่เป็นลูกสะพ้ายอย่างเดียวพวกลูกเขยพวกพ่อผัวแม่ผัวหอดตาแม่ยายแล้วคนทุกคนคนจะปฏิบัติไหมกันนี่ถ้าท่านนันชัยเสียีท่านสอนลุกสาวของท่านว่าเรา้าตามาคิดว่าทุกคนคนปฏิบัติมันมีความสุขดีในข้อที่ก้าจะบอกจงบำเรอไฟ บำเรอไฟไีนหมายความพ่อผัวแม่ผัวเนี่ยแล้วก็ผัวก็เหมือนกันมันมีสภาพเหมือนไฟไฟนี่ถ้าเวลามีประโยชน์เอามาหัวอามาต้มก็ได้ถ้าใช้ไม่ถูกประโยชน์มันก็ไหมราร้อนฉะนั้นพอไอ้ผัวก็ดีพ่อผัวแม่ผัวก็ดีเวลาเขาจะไปขอเรามาเนี่ยเขารัก แต่ก็เคยได้ยินข่าวไหมคนที่รักรักแต่งงานกันเยอะแยะน่ะในที่สุดก็แยกทางกันเดินทะเลาะเบาแวงหาเรื่องหาราวสิ่งนและกัน,เ,กนเป็นนั้นว่าท่านบอกสามีก็ดีบินดามารดาของสามีก็ดีเราควรจะพิจารณาดูว่าท่านพอใจอะไรถ้าสิ่งนั้นไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีนิยม เราปฏิบัติตามใจท่านเพื่อความสุขของเราอย่างนี้ชีอว่าเป็นการบำเรอไฟนี่แต่มาก็ขอมาพูดกับคนที่ท่านอยู่ร่วมกันถึงแม้ว่าไม่ใช่สามีปัญญาก็ตามหากว่าเรารู้ว่าเพื่อนของเราคนที่อยู่ร่วมกันกับเรานี่หรือว่าระเบียบภาระอันใดที่มันมีอยู่ในสถานที่เราจะพึงอยู่ร่วมกัน เขามีระเบียบอะไรไว้รับปฏิบัติตามแบบนั้นทุกอย่างไม่ฝ่าฝืนระเบียบหนึ่งและริการนี้สองไม่ขัดใจกันหนึ่งเป็นว่าการปฏิบัติหนึ่งปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบด้วยแล้วก็สองปฏิบัติไม่ขัดใจซึ่งกันและกันด้วยแทนสองรายการนี้เรียกว่าบำเรอไฟ หากว่าบคุคคลผู้ใดพยายามพิจารณากำลังใจความต้องการสิ่งกันและกันแล้วแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นก็สามารถว่าจะสร้างความสุขกับตนเองได้นี่เขาําเพื่อความสุขกับตนเองนะเราอยู่ที่ความเป็นสุขข้อที่สิบต้องบอกคนนอบน้อมกับเทวดาภายในนี่ก็หมายความว่า,วา บิดาบรรดาของสามีความจริงท่านบอกบิดาบรรดาของสามีเนี่ยควรจะนอบน้อมเพราะว่ายกไปทานยกให้ท่านก็เหมือนเหมือนกับท่านกับเป็นพ่อเป็นแม่เขาลูกนั่นเองการน,นึกวา่าท่านเป็นพ่อเป็นแม่เขาเลยกันอปปญาเยนกรรมกรรมคือการอ่อนน้อมกับสแสดงความเคารพมันเป็นความดีนะลูกนะท่านไ่ายอย่างนั้น ถ้าหมายความว่ามันเป็นความดีเราเป็นผู้น้อยเราอย่าตีตนเสมอผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ท่านทมตนมาเล่นกับเราเป็นความดีของท่านแต่ว่าบังเอิญถ้าเราไปตีเสมอท่านมันเป็นความเลวของเราจนนั้นขอลูกจงพยายามนอบน้อมแก่ท่านธรรมเทวดาภายในกับเมืวานีบิดามดาของสามี นะากว่าเป็นคนที่อยู่ร่วมกันก็หมายความวาคนใดที่เขาเป็นประธานอยู่ในนั้นเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นเราให้ความเคารพตามกาครวะที่ควรปฏิบัติทั้งนี้ก็หมายความว่าเราทุกคนจะต้องมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบร่วมกันไม่ผิดระเบียบวิน,นัย การให้อภัยซึ่งกันในกกันะกันหมายความ่าท่านผู้ใดเป็นผู้ใหญ่เเรายาอมเคารพท่านผู้ใหญง่ายๆดีกว่าเห็นหน้าก็ยกมือไหว้ทำความเคารพจิ้มแย้มจำสใสเจ้าและไม่ทีตนเสมอท่านอย่างนี่เป็นเสน่หใหญ่นี่เป็นอันว่าเวลาหรืออีกสิบเอ็ดนาทีเศษนิดหนึ่ง เป็นนั่นว่ายังไม่ต่อเรื่องพระเวชนดรเอาเรื่องที่พระพุทธเจ้ามากล่าวอีกตอนที่จบไปแล้วสิบข้อนั้นเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านนันชัยเดเศรษฐีสอนนางวิสาขาท่านนั้นหลายผู้รับฟังฟังแล้วทั้งสองตอนมาตอนแรกสี่ข้อตอนหลังสิบข้อลองไปพิจารณาดู ว่าถ้าปฏิบัติได้อย่างนั้นมันจะเป็นความสุขรือความทุกข์นี่เหลือเวลาสิบเอ็ดนาทีแบ่งตอนละห้านาทีมาว่ากันเรื่องสามีพัญญาคนที่แต่งงานกันแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาแวงกันที่มีเรื่องแยกทางกันเป็นทัศนะของท่านแต่ว่าในทัศนะของพระพุทธเจ้านี่ ต่า,าว่าเราจะแต่งงานกันแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตัดว่าน่าจะปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็จะไปพูดนะว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระนี่ไม่รู้เรื่องของผัวของเมียจะลืมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีเมียม,มาก่อนน่เมียท่านก็ไม่จะมีแต่ว่านางพิมพาคนเดียวมีเป็นฝูงเลย แต่การมีเป็นฝูงของท่านก็ปรากฏว่าคนของท่านไม่ทะเลาะกันท่านแบ่งสันปันส่วนกันยังไงท่านปฏิบัติแบบไหนลองฟังเรื่องของท่าน <c oughs> ท่านกล่าวว่าอย่างนี้ว่าสามีที่ดีไม่อเอาสามีที่ดีนะไม่ใช่สามีที่เลวสามีที่ดีเพื่อหวังความสุขภายในบ้าน ควรปฏิบัติกับพัญญาเขาตนห้าอย่างด้วยกันคือหนึ่งยกย่องนับถือว่าเธอเป็นพัญญานี่หมายความให้เกียรกับเขาเถอาเขาเป็นศัตว์ศรีของบ้านนี่เขาเป็นแม่บ้านนะความจริงอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นความจริงคนเราถ้าลงให้กำลังใจกันเนี่ยงานทุกอย่างมันก็ไม่เหนื่อย มีกําลังใจตามทาถ้ามอบหมายการงานแนะคนที่รับมอบเนี่ยจะต้องทำจนทั้งสุดความสามารถพยายามให้มันดีที่สุดที่เพิงทําดีได้เอ้ยมื่อพูดถึงตอนนี้กันึกถึงคนๆนั่นก็คือท่านพลเอกเสริมนนครตอนที่ท่านเป็นเสนาธิการแล้วก็ท่านบุญชัยบำรุงพงศ์ เป็นผู้บัญชาการของทัพบกตอนนั้นท่านมรลวงชัยท่านจะเกษียณอายุอาตมาก็มีโอกาสคุยกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้างไปกลางบ้างย่อมลงมาบ้างถามว่าท่านพลเอกเสริมนนครถ้าเป็นผู้บัญชาการทหานบอกจะดีไหมท่านนายทหารผู้นั้นบอกทุกอย่างท่านดีหมด งานท่านหยุ่มยิมเกินไปละเอียดอ่อนม,มากเหมือนกับผู้หญิงมาถามท่านผลเอกเสขนละครสมัยนั้นเป็นเสนาธิการท่านก็บอกว่าถ้าไม่ทําอย่างนั้นเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการท่านยะาหาว่าเราหยาบงานทุกอย่างจะต้องทําให้ครบถ้วนอันนี้ของท่านถูกหมกายความคนที่รับมอบหมายการงานต้องทําให้เต็มความสามารถัง,งานมันมีอะไรอยู่บ้างทําให้มันครบถ้วน นี่เป็นว่าถ้าเรามีพัญญาแล้วก็ยกย่องนับถือว่าเธอเป็นแม่บ้านเป็นใหญ่ในบ้าน <c oughs> ภายในนใี้เป็นใหญ่แต่ระวังนั้นใช่เหลืองนะต้องดูคนดีนะให้คนที่เกินพอดีมันมีอยู่แต่ประเภทปากมา้าจะยาเป็นควายแล้วก็อย่าไปมอบความเป็นใหญ่ให้นะควรจะขับออกไปจากบ้านเลย ต้องดูคนดีมอบความดีให้แต่ยิ่งมอบให้ยิ่งดีแล้วก็มอบถ้ามอบให้เลวก็ขับเฉดไปเลยหมดเรื่องข้อสองไม่ดูหมิ่นว่าเธออยู่ในฐานะอะไรบางทีเราไปมหาเศรษฐีได้เมียจนๆมาบอกเอ๊ะลูกคนจนลูกคนใช้ยิ่งใช้ไม่ได้ไม่ดูหมิ่นนะต้องยกย่องสรรเสริญนะตะ้งยกยก่องสรรเสริญกัน นั่ก็เป็นการนีิสามไม่ประพฤตินอกใจสามีนะ่ะมัธพญญาไปคบหาชายอื่นหาเป็นชู้เป็นหญิงเลวถ้าสามีไปคบหญิงอื่นล่ะใจเขาใจเรามก็เหมือนกันถ้าเราไม่ต้องการในเขานอกใจเราเราก็ไม่นอกใจเขาถ้าเรานอกใจเขาสักวันหนึ่งขนาดเขาก็ต้องนอกใจเรา เมื่อเวลาที่เขามาอยู่เขาต้องการอะไรบ้างเราทราบไหมแต่สิ่งนั้นที่เขาต้องการไม่มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็มันจะทนไหวหรือเอาข้อดีสี่มอบหมายความเป็นใหญ่ภายในบ้านให้นี่เมื่อเขาเนยยกย่องว่าเป็นพญญาเป็นแม่บ้าน ขอ้อที่สองไม่ดูหมิ่นขอ้อที่สาไม่ประพฤตินอกใจขอ้อที่สี่มอบหมายความเป็นใหญ่ในบ้านให้ใหปกครองให้มันดีๆนะแต่ต้องก็ค่อยเตือนกันว่าฉันต้องการอย่างนั้นฉันต้องการอย่างนี้นะเธอช่วยจัดการทีเถอะค่อยๆพูดกันอย่าใช้อำนาจและข้อที่ห้าถึงเวลาวันเกิดหรอสิ้นปีเก่าวันสำคัญสำคัญ ก็หาเครื่องรางวัลมาให้คือเครื่องประดับคือเครื่องแต่งตัวจะเป็นแหวนเพชรหรือว่าเป็นแหวนแก้วหรือเป็นแหวนกระจกเป็นแหวนทองคําเป็นแหวนหนาคเป็นแหวนอะไรก็ช่างเถอะให้มันเป็นสินตั้มใจเป็นกําลังใจกับคนที่ปฏิบัติงานนะ่ะเพราะว่าแม่บ้านที่ดีเนี่ยปักกวาดเช็ดถูทําความสะอาดจ,จัดระเบียบภายในบ้านมันเหนื่อยเกือบตาย แต้งานนี่ทำเท่าไรไม่เห็นมันแปลกตามันอยู่ตามโบติมันเรียบร้อยแล้วคนนี้ก็แม่บ้านมาันจะทำได้ความจริงนั้นก็ททำเกือบตายถ้าถามอาตมาว่ารู้ได้ยังไงก็ต้องตอออาตมาเคยทำงานนี้มาก่อนเคยทำงานประเภทที่แม่บ้านย่าพึ่งทำมาก่อนก็รู้งาน ไอ้คนทํางาน,อนเองเขาเห็นยกฟันดินฟันา้าเห็นรุดหน้าไปไอ้คนจัดการบ้านทําเกือบตายมันก็อยู่แค่นั้นมันแค่เรียบร้อยแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำเมื่อไรหาความเรียบร้อยไม่ได้นะ่ะต้องคิดนะ <c oughs> ต่อไปเมื่อสามีปฏิบัติกับพัญยาตามนี้ท่านบอกพัญยาที่ดีก็ควรก็ปฏิบัติสามีห้าอย่างเหมือนกัน ปัญญาที่ดีนะตาที่เลวก็คงไม่ปฏิบัติตามนี้สามีที่ดีเ็าปฏิบัติตามนั้นปัญญาที่ดีเ็าปฏิบัติตันต่อไปนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตันต่อไปนี้ก็เป็นปัญญาที่เลวควรเฉียดไปได้เลยหนึ่งจัดงานดีที่เขามอบหมายให้ทำได้การนะมัตตวงังถ้าไม่เข้าใจต้องถามสามีสองสงฆ์ บริวารของสามีคือคนข้างเคียงจะเป็นพ่อผัวแม่ผัวพี่ผัวน้องผัวเพื่อนผัวหลานผัวเลนผัวอัานี้หมายหมายกว่าส่งเขาเข้ามาก็ต้อนรับดีให้ศักดิ์ศรีให้เกียรติสามีก็ชื่นใจเราก็สบายสามไม่ประพฤตินอกใจสามีนี่ถ้ามันต้องต่อรองกันที่นะ ถ้บาบอกสามีแกไปหาหญิงนอกบ้านฉันต้องหาชายนอกบ้านแต่แกไม่หาฉันไม่หาเทหลักว่าวันบูชาละปฏิบูชางผู้บูชาต้จะการบูชาตอบววันโกปฏิวัน,น,วนทน,นังผู้ไหวอยู่ในไหวตอบนี่แกเจ้าชู้ฉันก็เจา้าชู้บังแต่แกไม่ต้องการในฉันเจ้าชู้ฉันก็ไม่จะชู้ใพูดเขาอี้นะ เดี๋ยวเกิดทะเลาะกันบ้านพังแตกแมวนะท <c oughs> ่านบอกว่าเราประพฤติดีไว้ล้วเขาไม่ไปไหนหรอกเรื่อการประพฤติดีประพฤติชอบีมีนายทหารอยู่คนนานแล้วแต่งงานกันแกก็ชอบเที่ยวนอกบ้านแต่ว่าโดนปัญญาใจเด็กเธอยังเป็นเด็กอายุ18ปีสามีสามสิเศษ โดนพัญญาใจเด็ดเข้าหมายความถ้าสามีก่อนจะกลับจากราชการเธอรีดผ้าไว้เรียบร้อยอฟตงังใส่กระเป๋าสามีกลับมาบ้านบอกว่าผ้ารีดไวแล้วฟตังใส่ไว้แล้วสามีแต่งตัวไปถ้าสามียังไม่กลับเธอไม่ยอมหลับแล้วหน้าไม่เคยบึง่งหน้าไม่เคยงอ ิ้มแย้มแจ่ม,มใสตัยก็แบบนี้ไม่ถึงสองเดือนสามีก็ลดตัวหลังจากทุกวันไปกลายเป็นวันเสาร์อาทิตย์นัะเข้าก็เลยไม่ไปเลยพอไม่ไปเลยเอเธอเห็นสามีชอบสุราเธอก็จัดสุราไว้ให้ในที่สุดสามีก็เลยเลิกสุราไม่เที่ยวด้วยแล้วก็ไม่ไปติดผู้หญิงด้วยไม่กินเหล้าด้วยนี่ความดีชนะความชั่วตามนี้ แล้วก็ข้อต่อไป 4. รักษาทรัพย์ที่สามีให้มาด้วยดีการรักษาทรัพย์ที่สามีให้มาด้วยดีนี้ต้องดูตัวอย่างพนางมัสีเป็นเหตุเอวเวลาเหลือนาทีครึง่ง <c> ห <oughs> ้าขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปงวงหมายความภารกิจทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน ให้แม่บ้านในจ,จริงจริงบรรดาญาติโยมของบริษัทอาตมาทร,ราบงานนี้ดีทั้งนี้เพระอะไรเพราะเคยปฏิบัติงานประเภทนี้มาแล้วเป็นทั้งพ่อบ้านเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งลูกบ้านเป็นทั้งหลานบ้านเป็นทั้งเหลนบ้านเป็นทั้งผู้ปกครองตัวเองมีหน้าที่ตั้งแต่ผ่านโรงขึ้นไปถึงผู้บัญชาการตำแหน่งนี้ที่มีขึ้นมาได้เพระอ,อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวรับตำแหน่งหน้าที่ตั้งแต่พูดพันโรงถึงผู้บัญชาการเป็นงานประเภทนี้เข้าใจว่าหน่วยขนาดไหนแต่ก็จำจะต้องทำเพราะเรารักความสุขอันตบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นเรื่องราวคุ้มเวสสันดรนสองตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรเอาธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาที่ตัดจะครวาดเพื่ปฏิบัติเพื่อความสุขของท่านลองมาคุยกัน แล้วดูที่ว่าถ้าคนลองไปนําไปประพฤติปฏิบัติลองปฏิบัติด,ดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อกันถ้ามันดีแล้วก็ทําต่อไปถ้าไม่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรโยนทิ้งไปก็แล้วกันสําหรับวันนี้นี่ก็เห็นแล้วเวลามันหมดขอามันดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่านวันนี้หมดเวลาแล้วของเขาลาก่อน พอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินวรโโพสดับก็จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวนันนะสุขภาละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี